ติดแล้วครับ ติดแล้ว ปลายังวันนี้นะ บ่าวโจ้ เบิ่งดูนี่ อ๋อ ตัวครับ อ๋อ อ๋อ ตัวพี่น้อง คันเบ็ดจนสิหักครับพี่น้อง โอ้ย
ครับ ใช่ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ตัว บ่าวโจ้ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ ระวัง ระวังครับ ระวัง
โอ้ย สอดเอาก่อน อ๋อ มัน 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 มัน
มัน มัน หลังตัวนี้คือสิตัวใหญ่ครับ ปลาตัว
มัน มัน มัน
พี่น้องเอ้ย ส่ำแขนเลยครับตัวนี้ เบาๆ ค่อยๆ บ่าวโจ้
โอ้ย สอดเอา
โอ้ย ครับ พี่น้องเอ้ย บาดนี้
มัน มัน มัน
มาแล้วครับ มาแล้ว บาดนี้ ทีมงานอ้ายเสียงมาแล้ว
โอ้ย
ระวังนี่เด้อบ่าวโจ้เด้อ อย่ามันหลุดครับ
มัน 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 มัน
โอ้ยครับ ปลาค่อครับ
ปลาค่อครับ
ไอ้คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละครับ แต้มแรก แต้มใหญ่ แต้มสำคัญครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่ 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 โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ นี่
โอ้ย เบาๆๆ
นี่ครับ นี่ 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 นี่
ว้าตัว
แต้มแรกครับ นี่แต้มแรกนี่ มันอีกแล้ว
อื้อหือ
เอา
บ่าวโจ้ โชว์พี่โชว์น้องหน่อยครับ
นี่ครับ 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 มัน มัน มัน
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ มื้อนี้ทีมงานอ้ายเสียงพาเลาะ สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับเด้อ เบ็ดปลาครับ ก็มาถึงสถานที่ที่ใส่แล้วครับ ทุ่งนาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานอ้ายเสียงมาสี่คนครับ กะสี่คนครับพี่น้อง ทีมงานเฮาครับ ก็มีบ่าวป้อมคนเมืองมุกครับ
สวัสดีครับผมบ่าวป้อมคนเมืองมุกนะครับเด้อ
ครับ
มื้อนี้ครับ มาใส่เบ็ดครับ
บ่าวโจ้สิงห์สองฝั่งครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ บ่าวการรถบดครับ
ครับผม สวัสดี
ครับผม เบ็ดเฮาก็ประมาณเฉลี่ยแล้วก็คนละประมาณ 30 หลังครับ
30 หลังครับ กะว่าสิหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ
ก็เหยื่อเฮาที่ใส่ก็คือ ลูกกบครับพี่น้อง คือว่าลูกฮวกแหละครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปซื้อมาแล้วครับ ลูกฮวก ไปไปพี่น้องไป สิมืดแล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ทีมงานเฮาก็พร้อมแล้วครับ บ่าวโจ้สิงห์สองฝั่งครับ สิหมานบ่หมานกับพี่น้องติดตามกันเด้อครับเด้อ จักสิได้บ่ได้ครับ อ้ายเสียงก็บ่รู้คือกัน ว่าสิหมานสิไว้ส่ำใดครับ หลังแรกเฮาลงน้ำแล้วเนาะ บ่าวโจ้เนาะ นี่นะครับ วิธีการใส่เบ็ดของบ่าวโจ้ครับ สิงห์สองฝั่ง ไอ้หนุ่มไทยไปหลงรักสาวลาวครับ เขาเสียบหยังมันบ่าวโจ้ครับตัวนี้ครับ ลูกฮวก
ลูกฮวกครับ
เสียบหยังมันครับ
เสียบทั้งหลังมันเลยครับ ลูกฮวกครับ
โอ้ ครับ นี่ครับ วิธีของบ่าวโจ้ครับ
นี่ครับ นี่ครับ เกือบ
ต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ วิธีใส่ปาดหมานๆ นะครับเด้อ หลังแรกลงน้ำนะครับ
ลงน้ำแล้ว
ทีมงานของทีมงานอ้ายเสียงครับ
สอง
ย่านแต่กะปูแหละครับ มากินก่อนครับพี่น้อง เพราะเฮาฟ้าวใส่โพดครับ เพราะว่ามันสิต้องใส่ตอนมืดๆ ครับ ใส่เบ็ดนะ มันจะบ่มีกะปูหรือว่าปลาน้อยๆ มากวนครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ตามกันไปเรื่อยๆ ครับ ชมกันไปเรื่อยๆ เอาหาก็เริ่มใส่ครับ หากันหลังที่ 5 ที่ 6 ครับ คือบ่เอาขี้กระเดือนครับบ่าวโจ้
โอ้ ขี้กระเดือนมันใส่ยากครับ มันได้เด็ดตูครับ
ก็มันได้ขุดนะแม่นบ่ครับ
ขุดครับ
มันเมื่อยครับ
เมื่อยครับนี่
ซื้อมาใส่เลยครับตัวนี้นะ
ใส่เลยนี่ครับ
ได้หยังก่อนแล้วครับบ่าวโจ้ครับ
กะปูครับ ได้กะปูครับ
โอ้ ครับนี่แหละครับ
นี่เอากะปูก่อนครับนี่ แหกหมานครับ แหกหมานนี่
หมานเลยได้ครับ ทีมงานอ้ายเสียงนะ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ บ่ต้องถ่าได้ปลาครับ เป็นหยังคือลกหญ้าเอาครับบ่าวโจ้
อ๋อ มันให้มันแปนนะครับ จักหน่อยปลามันกินแล้วปลามันของมันสินั่นเบิดได้ครับ มันสิเหี่ย มันกอบักเบ็ดไปนำปลา
โอ้ ครับครับครับ นี่แหละครับ คือความรู้จากเซียนปลาแท้ๆ ครับ การที่เฮาสิปักเบ็ด เฮาต้องเบิ่งน้ำก่อนบ่พรานโจ้ครับ หรือแนวใด
ครับ เบิ่งน้ำก่อนครับ
เบิ่งแนวใดครับ น้ำลักษณะของที่มันคิดว่ามีปลาครับ
ก็เบิ่งน้ำขุ่นแน่ เบิ่งว่าน้ำมันใสส่ำใดอะนะครับ น้ำใหม่หรือน้ำเก่าครับ
โอ้ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ จากทีมงานของอ้ายเสียงครับ แต่ว่าสิได้บ่ได้ก็บ่รู้แม่นบ่ครับพราน
แม่นครับ
ครับ แม่นๆ ครับบ่าวโจ้
แม่นครับ
โอ้
บ่รู้คือกันครับ
ป๊าด เดี๋ยวได้สองแต้มแล้วครับ ทีมงานของอ้ายเสียง กะปูนะครับ บ่แม่นปลา ก็ทีมงานของเฮาก็ใกล้สิปักเบ็ดแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็นั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าครับ ใกล้สิฮอดทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ยังบ่มืดอยู่ครับ ก็ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ ช่องอ้ายเสียงพาเลาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ อ้ายเสียงพาเลาะก็ได้ มื้อนี้อ้ายเสียงมากับทีมงานบ่าวโจ้อ่อนสิงห์สองฝั่งครับ พรานแหวนกับพรานเป่าเพิ่นติดธุระครับมื้อนี้ เลยบ่ได้มานำครับ ธรรมดาก็มานำกันแหละครับ ทีมงานเฮาบ่เคยถิ่มเคยปากันจักเทื่อครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง ลมเย็นๆ ครับ ใกล้สิมืดแล้วครับ ทีมงานของอ้ายเสียงก็ใกล้สิปักเบ็ดแล้วแล้วครับ หรือว่าใส่เบ็ดแล้วแหละ เหลือบ่กี่หลังครับ ครับพี่น้องรอลุ้นรอเบิ่งกันเลยครับเด้อว่าอ้ายเสียงสิมานอยู่บ่ครับมื้อนี้ คู่เทื่อบ่พลาดเนาะบ่าวโจ้เนาะ
บ่พลาดเลยครับ คู่เทื่อบ่พลาดครับ
แต่มื้อนี้ก็บ่แน่บ่นอนครับ คันเฮาสิบอกว่าได้โลดก็บ่มั่นใจคือกันครับ เพราะว่าปลาในน้ำนะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นปลาธรรมชาติครับ บ่มีไผมาเลี้ยงไว้เลยครับ เพิ่นบ่ได้ว่า เจ้าของนาเพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ครับบ่าวโจ้ครับ
บ่ได้ห้ามครับ บ่ได้ห้าม
โอ้ ครับ
เพิ่นว่าใส่ได้เลยครับ
ครับ ครับ การที่เฮาสิมาใส่เบ็ด เฮาก็ต้องถามเจ้าของนาเพิ่นก่อนนะครับ เอ้ย ก็ซั่นได้กินน้ำเย็นนะครับ ทีมงานอ้ายเสียงนี่ สองหลังสุดท้ายแล้วครับ พี่น้องครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ เดี๋ยวเฮาก็กลับไปรถครับ เอาไฟแบต เตรียมไฟ เตรียมของ เตรียมหยังที่สิใส่ปลาครับ มื้อแลงนี่ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานอ้ายเสียงใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวทีมงานอ้ายเสียงขอกลับไปกินข้าวกันครับ เดี๋ยวประมาณมืดๆมาเจอกันครับ หลังจากใส่เบ็ดแล้วล่ะครับ ทีมงานอ้ายเสียงก็สิขอกลับก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวประมาณทุ่มกว่าๆครับ สิได้เจอกันนะครับพี่น้อง สิมานบ่มานกับพี่น้องคอยติดตามกันด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดเลยเด้อครับเด้อ ที่เฮาใส่ไว้วางแลงนี่ครับ มาบ่าวโจ้ปะ ทีมงานเฮาพร้อมนะครับ หลังแรกแหกหมานอยู่บ่เนาะ
หมานบ่เนาะ หลังแรกนี่เนาะ นี่คือแท้
ปลายังเลยบ่าวโจ้ โอ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ พี่น้อง เห็นแล้ว
หลังแรกสีคือแท้ ปลายังเนาะ
อ๋อ กอเข้าคือมาล้มนั่นบ่าวโจ้
โอ้ ปลาเข็งครับ
ใส่ครับ ใส่
ปลาเข็งนี่ครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยครับ นึกว่าปลาตัวใหญ่ครับ
ปลาเข็ง
กอเข้าจนเกี้ยวเบิดๆเลยครับ จนมุ่นเบิด แท้จริงเป็นปลาเข็งครับพี่น้อง เอา เอา บ่าวโจ้ เอา ดีกว่าบ่ได้หยังครับ
แหกหมานอีกแล้ว
ไปพี่น้องไป หลังสองมันนี่ครับ โอ้ย นึกว่าปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่
อย่าแล้วครับ ปลาเนี่ยเขาก็เอา อ้ายเสียงไม่เลือกครับ ขอเป็นปลา
โอ้ย กะปู
กะปูบ่บ่าวโจ้ครับ
กะปูครับ กะปูบาดนี้
เอา กะปูก็เอาครับบ่าวโจ้ ว่าได้ขอให้มันเอาได้เอาเบิดครับ บ่เอาได้แมงกีเต่าเลยครับ โอ้ กะปูหลายขนาดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ นี่ครับ
นี่ครับ กะปูครับ
ครับ กะปู บ่ได้ปลาเอากะปูเลยครับ อ้ายเสียงบ่ได้เลือกครับ เอาไปปิ้ง เอาไปจี้กินครับ โอ้ย มืดขนาดครับ ไปได้เหยื่อหล่อนบ่หลังนี่บ่าวโจ้
หล่อนบ่เนาะหลังนี่เนาะ โอ้ หล่อนคือกันครับ
โอ้ ปลายังมากินเนาะ จะเป็นปลาเข็งอยู่ครับอันนี้
ปลาเข็งกับปลาปูแหละครับนี่
<laughs> เอาเปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อบ่าวโจ้
เปลี่ยนเหยื่อครับ บาดนี้เปลี่ยนเหยื่อเด้อนี่เด้อ
เขาสิยามจักรอบครับบ่าวโจ้
วางสองสามรอบนี่แหละครับ
ครับ
สองสามรอบครับ
จักสองรอบเนาะครับเนาะ
ครับ
จั่งพากันเมือนอนครับ
พากันเมือนอน ร้อนอีกแล้ว นี่ก็ได้ร้อน
มิดหลังนี่ครับ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ย
ร้อนอีกแล้ว
สงสัยสิเป็นปลาเข็งครับ พี่น้องมาให้กินนี่
ร้อนขนาดเลย
ไอ้เสียงสิได้จักแต้มครับมื้อนี้ แต่ว่าได้แล้วแต้มแรกครับ แต้มสองครับ แต้มแรกเป็นกะปูพี่น้อง
อ้าว นี่ก็ร้อนอีกแล้วครับ ร้อนอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แต่ผ่านมาแล้วเจ็ดหลังครับ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ หาก็ได้ปลาเข็งตัวเดียวครับพี่น้อง
มันก็ร้อนอีกแล้วครับ โอ้ย
บ่าวโจ้ครับ มีแต่ร้อนกับร้อน
คือมาแหกหมานแท้เนาะ
สงสัยสิเป็นปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ปลาเข็งกับกะปูแล้วครับ เห็นแล้วบ่ บ่าวโจ้เห็นยังครับ
เห็นกะปูครับบาดนี้
เอาครับ จัดการเลยครับบ่าวโจ้
จัดการเลยครับบาดนี้ นี่เลยครับ นี่กะปูเลยครับ นี่ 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 นี่
นี่แหละครับ
กะปูครับ นี่ นี่
ถึงเฮาบ่ได้ปลา เฮาก็ได้กะปูครับพี่น้อง
เอากะปูให้ก่อนเลยครับ
กินได้คือกันครับ ขอให้มันเป็นอาหารครับ กินได้เบิด
เอาสักวันละครับ
อ๋อ ตัวยังนี่โจ้ มันยังดึงนี่ หลังนี่นะครับ
เนาะ เห็นเนาะ
มันยังบ่าวโจ้
ยังดึงไปเนาะ อยู่ไปเนาะ โอ้ย บ่อยู่
สงสัยสิหลุดครับ หลังนี่ ป๊าด จนคันเบ็ด
คันเบ็ดก็จนงอ
เอาเหยื่อหลุดบ่ บ่าวโจ้
หลุดครับ เหยื่อหลุด
<laughs> รู้สึกบ่าวโจ้ก็จะมิ่งแล้วครับ หลังสี่ห้าหลังแล้วครับ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
แต้มแรกยังบ่มาเลยครับ ทีมงานของเฮามื้อนี้
อยู่ป่าเขาบัวนี่ โอ้ อยู่ป่าเขาคักแท้เนาะ เนาะ
ระวังนะบ่าวโจ้เอ้ย ตกไฮ่นาเลยครับ
บ่ร้อน บ่ร้อนหลังนี่ เนาะ หลังนี่เนาะ
มิดครับ หลังนี่กับบ่าวโจ้เอ้ย
หลังนี่ก็มิดลี่อยู่โคกผู้หลังนี่
โอ้ย ปลามันไปใส่เบิดครับ รู้สึกว่าทีมงานของเอเซียงนี่สิประเมินผิดแล้วครับมื้อนี้
นี่ก็ร้อนอีกแล้ว
ย่านเป็นกะปูอยู่เนาะบ่าวโจ้เนาะ
ย่านเป็นกะปูอยู่นี่ครับ โอ้ย ร้อน
คือร้อนคู่หลังนะครับ
<laughs>
นี่แหละครับ ชีวิตการทำมาหากินของคน หาอยู่หากินของคนอีสานเฮาครับ จักสิหมานบ่หมานกะบ่รู้คือกันครับพี่น้อง แต่ก็ต้องมาครับ หาอยู่หากิน ใกล้สิแล้วแล้วครับ ยามเบ็ดสำหรับไอ้เสียง มันยัง โอ้ บาดนี้ ป๊าดโธ่ ยังเฮ็ดเบ็ดไอ้เสียงครับบาดนี้
โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ
โอ้ บางตัวโตส่ำใดบ่าวโจ้ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ นะครับ ระวัง ระวัง
โอ้ ไหวเนาะ
อ๋อ ตัว
ปลาค่อ
พี่น้องเอ้ย บาดนี้ แต้มแรกของไอ้เสียงมาแล้วครับ ระวัง ระวัง ค่อยๆ นะครับ เด้อ ค่อยๆ เด้อ โอ้โหครับ ส่ำแขนครับ แต่เป็นแขนลิงครับ หรือว่าแขนแมวครับ พี่น้อง โอ้ มากินครับไปเลิกแต่อันนั้นนะเพื่อนนี่ นึกว่าตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย คือทรงสิตัวใหญ่นี่ ไปซ้ำนี่ปุ่มนิ้วมือนี่ครับบัดนี้ โอ้ย ค่อยๆ บ่าวโจ้ บ่าวโจ้ มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้ละแหกมาเลย แต้มแรกของไอ้เสียงครับมื้อนี้ โอ้ย แต้มแรกมาเลยครับ แต้มแรก
มา มา เอาอยู่นำกันนี่ เอา
ครับ
ปูปลาหอย เอา นี่ดิ ดีแล้วนี่ เอา
ยังบ่ร้อนครับหลังนี้นะบ่าวโจ้
ครับหลังนี้
ไป ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกต่อไปครับ ไปลุ้นไปชมกันอีก ติดแล้วครับ ติดแล้ว ปลายังวันนี้นะ บ่าวโจ้ เบิ่งดูนี่ อ๋อ ตัวครับ อ๋อ อ๋อ ตัวพี่น้อง คันเบ็ดจนสิหักครับพี่น้อง โอ้ย
ครับ ใช่ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ตัว บ่าวโจ้ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ ระวัง ระวังครับ ระวัง
โอ้ย สอดเอาก่อน อ๋อ มัน มัน มัน
มัน มัน หลังตัวนี้คือตัวใหญ่ครับ ป๊าด ตัว
มัน มัน มัน
พี่น้องเอ้ย ส่ำแขนเลยครับตัวนี้ เบาๆ ค่อยๆ บ่าวโจ้
โอ้ย สอดเอา
โอ้ย ครับ พี่น้องเอ้ย บาดนี้
มัน มัน มัน
มาแล้วครับ มาแล้ว บาดนี้ ทีมงานไอ้เสียงมาแล้ว
โอ้ย
ระวังนี่เด้อบ่าวโจ้เด้อ อย่ามันหลุดครับ
มัน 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 มัน
โอ้ยครับ ปลาค่อครับ
ปลาค่อครับ
ไอ้คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละครับ แต้มแรก แต้มใหญ่ แต้มสำคัญครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่ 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 โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ นี่
โอ้ย เบาๆๆ
นี่ครับ นี่ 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 นี่
ป๊าด ตัว
แต้มแรกครับ นี่แต้มแรกนี่ มันอีกแล้ว
อื้อหือ
เอา
บ่าวโจ้ โชว์พี่โชว์น้องหน่อยครับ
นี่ครับ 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 หมาน หมาน หมาน
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว สรุปรอบแรกของอ้ายเสียงครับ กับทีมบ่าวโจ้ครับ ก็ได้ปลา
ปลาไหลครับนี่
ปลาไหลครับ อันนี้เฮาซักเอาครับ เฮาบ่ได้ถืกเบ็ดครับ ใส่แหลมซักเอาเลยครับอันนี้
นี่ใหญ่เนี่ย มันใหญ่เลย นี่ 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 นี่
ได้แต้มแรกของอ้ายเสียงครับตัวนี้ อันนี้แต้มที่สองครับ แต้มสำคัญครับ
ครับ นี่ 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 นี่
โอเคครับ รอบที่สองครับพี่น้องวะ หลังแรกกับมิดอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย จักมันยังกินครับ สงสัยสิเป็นปลาเข็งหรือว่ากะปูครับ
กินซิม
กินดีดีกะปูครับ
โอ้ย กะปูบาดนี้ครับพี่น้อง
จัดการเลยบ่าวโจ้ จัดการเลยครับ อย่าจงมันไว้ นั่นแหละ นับแต้มกันครับ กะปูก็ได้
หมานๆ กะปูนะ
กะอ้ายเสียงกะบ่ได้คิดหยังหลายครับ ว่าสิได้บ่ได้ปลาก็ได้ แต่ขอให้ได้นำเสนอการทำมาหากินของวิถีของคนอีสานบ้านเฮาครับ รอบสุดท้ายของมื้อนี้ครับ ของคืนนี้ครับ อ้ายเสียงกะสิกู้กลับเลยครับ เบ็ดตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าเลยครับ เงียบขนาดเนาะบ่าวโจ้เนาะมื้อนี้
เงียบครับ เงียบครับมื้อนี้ โอ้ย
บ่มีหลังไหนเลยครับ ที่สองของอ้ายเสียงกับบ่าวโจ้ก็ยังบ่ได้จักโตเลยครับพี่น้อง เงียบเหงาเหลือเกินครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้อ้ายเสียงและบ่าวโจ้ได้นำเสนอการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันก็พอใจแล้วครับ มีแต่ลูกฮวกบ่าวโจ้เอ้ย ลูกฮวกก็บ่รอดหยังเลย บ่มีปลาเลยครับ อ๋อ ตัวพี่น้องมันยังเนาะบัดนี้เนาะ เห็นคันเบ็ดของบ่าวเสียงกับบ่าวโจ้แล้วครับ อ๋อ ตัวพี่น้องมาลุ้นกันครับ
ลุ้นกันเด้อครับเด้อบาดนี้
อ๋อ ตัวมันยังเนาะบัดนี้
ยังเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ เดี๋ยวว่าให้กะปูดึงลงไปนะ
เอี่ยนครับ เอี่ยน
เอี่ยนครับ หรือว่าปลาไหลเลยครับ อ๋อ ค่อยๆ เด้อบ่าวโจ้เด้อ อย่ามันหลุดครับ ค่อยดึงขึ้นมาครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ จักสิเป็น โอ้ สิโตน้อยโตใหญ่ครับ อ๋อ ตัวพี่น้องเอ้ย
กอเข้ามุ่น
กอเข้าจนมุ่นครับพี่น้อง เบ็ดจนสิหักครับพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ บ่าวโจ้ ค่อยๆ
ไปยังไงเนาะบาดนี้เนาะ
ระวัง ระวังครับ ระวัง เดี๋ยวให้หลุดสิบ่ได้มันทำได้อะ
เอ้ย
ค่อยครับ ค่อยดึงขึ้นมาเด้อ
ใส่เลยเนาะ เกี่ยวอยู่ใส่ <laughs> ปาด กอเข่าเขามุนแท้ๆ ครับบาดนี้
<laughs> ค่อยครับ ค่อยๆ บ่าวโจ้
บ่แม่นหลุดแล้วบ่เนาะ ย่านอยู่เด้อครับ
บาดนี้ คือบ่เห็นหยังเลยบาดนี้ โอ้ เงียบ
แม่นอีหลีครับ หลุดครับ
หลุดแล้วบ่
เอียนครับ เอียน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอียนครับ เอียน หลุดครับ
บ่ได้ซ้ำครับ
เอียน เอียน เอียน
นึกว่าสิเป็นแต้มแรกของรอบที่สองครับพี่น้อง
โอ้ย
ครับ เอา แก้มือใหม่กู
แก้มือครับ บ่าวโจ้ แก้
ครับพี่น้อง อ้ายเสียงกับบ่าวโจ้ยามเบ็ดนะครับ รอบนี้บ่ได้จักแต้มครับพี่น้อง
เบิดครับ
เบิดคักครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้พอแต้มเลยครับ กาได้แต่รอบแรกนั่นแหละครับ ปลาก็ได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายเสียงด้วยนะครับพี่น้องเด้อ กดติดตามให้ด้วยครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ อ้ายเสียงพาเลาะครับ อ้ายเสียงก็สิเก็บเบ็ดกู้เบ็ดกลับแล้วครับ เฮาก็ได้ปลาแน่ครับ สรุปแล้วนะเนาะ บ่าวโจ้เป็นไง
หอยแน่
ปลาแน่หอยแน่ครับ ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าหมานส่ำนี้แหละครับ อ้ายเสียงก็ขอลาก่อนเด้อครับเด้อ สิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ สวัสดีครับ